บรรยากาศดีตรงริมน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานปทุมธานี1ค่ะ จุดที่เรายืนอยู่คือจุดทางโรงเรียนนะคะ เทคนิคปทุม แล้วก็โรงเรียนคณะราษฎรค่ะ ที่เห็นเป็นวัดนั่นคือวัดหงส์นะคะ แล้วก็ไล่ๆมา เป็นชุมชนแล้วก็เป็นตลาดปทุมธานีค่ะ มีเรือขนส่งสินค้านะคะ บริเวณตรงนี้มีร้านอาหารเปิดใหม่อีกร้านนะคะ ร้านนี้บรรยากาศดีน่านั่งเลยค่ะ ดูฝั่งตรงนี้นะคะ ฝั่งของพระพิฆเนศแล้วก็ต้นโพทองนะ ต้นปู่โพทองค่ะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งกำลังเปิดนะคะ บรรยากาศดีนะคะ นี่สีของน้ำ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ มีเป็นร้านหมูกระทะร้าน มีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารอร่อยอีก 2-3 ร้านค่ะตรงนู้น ร้านเป็นร้านดังนะคะ บุษบา จำชื่อร้านอาหารไม่ได้ แต่ว่าเป็นร้านอาหาร เป็นร้านดังเลยล่ะค่ะ สามารถหาพิกัดกันได้เลยตรงสะพานปทุมธานี1ร้านอาหารอร่อยนะคะ ตรงนั้นนะคะที่เป็นแบบสีเหลืองๆตรงนั้นเป็นร้านผัดไทยนะคะปุ๊กผัดไทยกุ้งสดนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านเหนือน้ำนะคะ บรรยากาศของร้านอาหารบ้านเหนือน้ำฝั่งตรงข้ามค่ะ วันนี้น้อยมาถ่ายตรงนี้จนช่วงเช้านะคะ ประมาณ 7:30 วันนี้อากาศดีค่ะ อยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งเชียงรายก็คือน้ำท่วม ตอนเย็นๆสวยมากนะคะจุดนี้ เพราะไฟทางฝั่งโน้นเขาก็เปิด สวยมากๆเลยค่ะ ไฟตรงสะพานปทุมก็เปิดนะคะ สวยมากแล้วก็ร้านอาหารเปิด มาเที่ยวกันนะคะปทุมธานีน่าเที่ยววิวดีบรรยากาศดีนะคะ